สวัสดีครับ ilovetoday วันนี้ดีที่สุดนะครับ วันนี้มาพบกับ Cognitive Function อีก type หนึ่งนะครับ ที่น่าสนใจมาก ๆ เลย คือ ENTJ มาดูกันซิว่าฟังก์ชันอะไรที่ทำให้ Commander เป็นมากกว่าผู้นำ ENTJ นะครับ มีความเป็นผู้นำสูง และมีฟังก์ชันการตัดสินใจที่ยึดโยงจากเหตุผลเป็นหลัก มีสัญชาตญาณทางสมองที่ดีครับ สามารถ detect ปัญหาได้เร็ว มองเห็นข้อบกพร่องอะไรที่เกิดขึ้นก่อน เรียกได้ว่าได้กลิ่นภัยพิบัติก่อนใคร มีแนวโน้มที่จะรักการเรียนรู้ และมักจะเดินทางค้นหาคนที่เป็น mentor เป็นอาจารย์ เป็นที่ปรึกษาให้กับตัวเขา โดยที่เขามักจะคัดเลือกคนที่คู่ควรคนนั้นมาเป็นที่ปรึกษาอีกทีหนึ่ง ไม่ได้เชื่อใครทั้งหมด พื้นฐานรักความท้าทาย ถ้าอะไรที่ง่ายเกินไปก็จะเบื่อได้ ด้วยความที่เป็น NTJ เนี่ยเขามักที่จะชอบแก้ปัญหาที่เกี่ยวกับงานมากกว่าการแก้ปัญหาด้านความรู้สึกของผู้คน เพราะด้วยความเร็วในการมองเห็นและรันปัญหา บางครั้งอาจจะติดความหงุดหงิดใจ อารมณ์เสียง่ายเมื่อคนอื่นมองปัญหาตามไม่ทัน แต่ด้วยสมองหลาย ๆ ส่วนนะฮะมีความคล้ายกับ ENFJ อาจจะทำให้สับสนกันได้ แต่ถ้าเกิดสแกนสมองดูนะครับ จะมีสมองส่วนความเชื่อฝังใจที่สูงกว่า ดังนั้นอาจจะเปิดใจยากกว่า แต่แลกกันถ้าเปิดใจแล้วก็อาจจะลบล้างความเชื่อเดิมนั้นได้ยากกว่าเช่นเดียวกัน แต่ก็แลกมาด้วยกระบวนการการตัดสินใจที่เฉียบขาด เพราะมีธงในใจอยู่แล้ว ENTJ นะครับ มี functional stack ตามนี้นะครับ คือ TE NI SE FI มาเจาะกันไปทีละฟังก์ชันนะครับ คือ dominant function ของเขาคือ TE นะครับ ดังนั้นเมื่อความที่เขามี TE เด่นเนี่ย ก็ทำให้เขาเป็นคนที่มีธรรมชาติในการแยกแยะปัญหา และชอบการ organize จัดการเคลียร์อะไรต่างๆ ให้เสร็จเรียบร้อย ให้มันเป็นสัดเป็นส่วน ให้มันเคลียร์เป็น mission mission จบไป ไม่ชอบอะไรที่มันค้างคา ดังนั้น ENTJ ที่ healthy นะครับ อาจจะใจแกร่งแต่ใจไม่หินทมิฬที่จะทำร้ายจิตใจคนอื่น คือมีความใจกล้าไม่เกรงกลัวในการจะทำสิ่งที่มันถูกต้อง กล้าคิดกล้าตัดสินใจ ชอบสิ่งที่ถูกต้อง แม้อาจจะไม่ใช่สิ่งที่ถูกใจ แต่ก็จะ balance ได้ดี คือยึดความถูกต้อง แต่ไม่ทำร้ายจิตใจคน ไม่ได้ทำให้ใครล้มตายไปเพราะการตัดสินใจของเขา คนที่ healthy จึงมักหาความ balance ระหว่าง T และ F อยู่เสมอ ENTJ ที่เติบโตแล้วนะครับ เขาจะดึงความแข็งแกร่งของด้าน TE มาใช้โดยที่ไม่เป็นพิษกับผู้อื่น มักหาทางแก้ปัญหาได้เร็ว มองในมุมกว้าง และมักมีความเป็นผู้นำตั้งแต่กำเนิด เพราะด้วยความชอบการบริหารจัดการวางระบบอะไรต่างๆ เป็นเหมือนนิสัยติดตัว และมักจะชอบการเรียนรู้จึง พยายามปรับแผนกลยุทธ์ต่างๆให้คมเสมอ ENTJ ที่ immature นะครับคือยังไม่เติบโตมากนักเขาอาจจะยึดติดกับผลลัพธ์มากเกินไปจนหลงลืมความสัมพันธ์และประสบการณ์รอบข้างเหมือนเป้าหมายอยู่ที่ปลายทางอย่างเดียวแต่ลืมใส่ใจระหว่างทางที่เขาเดินทางไปด้วยว่าจะมีใครล้มตายไหมว่าระหว่างทางจะใช้วิธีการที่ถูกต้องถูกควรเหมาะสมกับสถานการณ์ไหมซึ่งถ้าติดกับผลลัพธ์มากๆเนี่ยอาจจะทำให้กลายเป็นคนที่พุ่งทะยานมากเกินไปหรือกลายเป็นคนที่มั่นใจมากเกินไปหรืออาจจะก้าวร้าวครอบงำคนอื่นมักตัดสินแทนคนอื่นใจร้อนหยิ่งยโสอวดดีหรือกระทั่งมีบุคลิกภาพแบบหลงตัวเองเป็นต้นดังนั้นถ้าเกิดเขาพยายาม balance ระหว่าง T และ F ให้ดีเนี่ยก็จะเป็นคุณกับพวกเขามากเพราะสามารถดึงเอา TE ที่เป็นฟังก์ชันเด่นเนี่ยเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ต่อมานะครับ auxiliary function เป็น NI ENTJ ที่ healthy นะครับจะใช้ auxiliary function แบบนี้ครับคือจะใช้ NI ในการแปลความหมายในเชิงนามธรรมจึงทำให้มองเห็นเป้าหมายในอนาคตได้ดีแม้ว่าเป้าหมายวิสัยทัศน์นั้นน่ะมันยังไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนแต่เขาสามารถมองผ่านม่านหมอกทะลุไปถึงว่าอะไรคือสิ่งที่ดีที่สุดในเหตุการณ์นั้นและเขาจะลงมือทำลงไปตรงนั้นมักชอบเรียนรู้องค์ประกอบองค์ความรู้ต่างๆทั้งในเชิงลึกและเชิงกว้างความเป็น NI เนี่ยมีความเป็นสายลึกอยู่แล้วแต่ก็จะเปิดรับมากขึ้นเพราะใจที่สบายก็จะพร้อมที่จะเปิดรับมุมมองใหม่ๆดังนั้นเมื่อ healthy แล้วเนี่ย NI ของเขาจะช่วยทำให้เขาเปิดใจกว้างมากขึ้นไม่ยึดติดกับทางถนัดของตัวเองดังนั้น NI เนี่ยถึงมาช่วยเสริม TE เพื่อให้ทำให้เขาสามารถ balance ทั้ง T และ F อยู่ในตัวด้วยความที่ NI เป็นฟังก์ชันการแปลผลแปลความหมายแต่ถ้าเกิด Healthy เนี่ยเขาจะระมัดระวังในการแปลผลอย่างรอบคอบไม่ด่วนตัดสินใจไม่ด่วนสรุปพยายามฟังความรอบด้านมองเห็นในมิติหลายๆมุมไม่ยึดติดกับความเป็น T ของตัวเองมากเกินไปแต่ก็สามารถใช้ T เพื่อที่ทำให้เป้าหมายวัตถุประสงค์นั้นน่ะบรรลุลุล่วงไป โดยที่ไม่ทำให้ F ของผู้อื่นเนี่ยพังพินาศลงไปด้วย สามารถใช้มุมมองในการแปลผลเชิงลึกของเขาเนี่ยสะท้อนออกมาเป็นคุณค่าความหมายของชีวิต และเป็นทิศทางในการพัฒนาตัวเอง ด้วยพลังงาน ความอยากรู้ ความท้าทาย ความขับเคลื่อน NI ตัวนี้จะยิ่งส่งเสริม TE ให้มากยิ่งขึ้นนะครับ และสุดท้ายก็คือจะมีความปรารถนาลึกๆ ที่จะทำให้โลกใบนี้ดีขึ้น ด้วยวิธีการของตัวเองที่ตัวเองถนัด ไปเชื่อมเสริมกับผู้คนที่มีความถนัดแตกต่างกัน สังเกตนะครับ ถ้าเกิด ENTJ ที่ healthy แล้วเนี่ย เขาจะใช้ 2 ฟังก์ชันนี้ได้อย่างสมบูรณ์ มีความสุข และเปิดรับความแตกต่างระหว่างผู้คนมากขึ้น เข้าใจทั้งผู้คนและบริบทที่ไม่ใช่ผู้คน มองเห็นความเหมือนในความต่าง และมองเห็นความต่างในความเหมือนทำให้เขามีความมองขาด มีความเป็นผู้นำมีความพุ่งทะยานอย่าง healthy ด้วยครับ และในทางกลับกัน auxiliary function NI ที่ unhealthy เนี่ยครับจะเป็นลักษณะแบบนี้ คือมักจะรีบด่วนสรุปให้ความหมายต่างๆ ง่ายไป ตื้นเขินไป มองในมุมของตัวเอง ยึดตัวเองเป็นศูนย์กลาง ใช้ความมั่นใจของตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ตัดสินคนอื่น ง่ายและเร็วเกินไป และบางครั้งอาจจะมีการยึดติดว่าความคิดของตัวเองเนี่ยถูกต้องเสมอ จนเกิด defense mechanism ขึ้น ในการไม่ว่าจะเป็นการโทษคนอื่น ในการหาเหตุผลเข้าข้างตัวเองอย่างนี้เป็นต้น ซึ่งอย่างที่บอกไปแล้วว่า ENTJ เนี่ยมีสมองส่วนความเชื่อฝังใจ ถ้าไปเสริมกับ NI ที่เป็นพิษแล้วก็อาจจะทำให้fix ติดกับความคิดของตัวเองมากเกินไป บางครั้งหมกมุ่นกับการมองในมุมลบมาก เพราะ NI เป็นฟังก์ชันของการที่ค้นหาและเชื่อมโยง บางครั้งอาจจะไป detect เจออะไรที่เป็นมุมมองด้านลบ เหมือนจุดดำเล็กๆ ในผ้าขาวอ่ะก็มองมันอยู่นั่นแหละ มองมันอยู่นั่นว่าจะต้องจัดการบริหาร จะต้องแก้ไขมันเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวนี้ จนทำให้ใจมันเป็นทุกข์ ซึ่ง NI ที่เป็นพิษก็ยิ่งทำให้ TE เนี่ยอาจจะ over action หรือ exaggeration มากขึ้นก็เป็นไปได้ รวมไปถึงความมั่นใจในตัวเองมากเกินไป เชื่อมั่นว่าตัวเองอย่างรู้ไปหมด คิดว่าคำตอบของฉันเนี่ยถูกต้อง ก็อาจจะทำให้เป็นพิษได้ หรือกระทั่งไปในฝั่งที่ว่างเปล่า ไร้จุดมุ่งหมายในชีวิต บางครั้งเนี่ยยึดติดกับวัตถุมากเกินไป และพอมันสำเร็จเร็วด้วยความพุ่งทะยานของตัวเอง เพราะว่าวัตถุนิยมเนี่ยมีข้อดีของเขา แต่มีขอบเขตที่จำกัด บางครั้งคนที่เก่งมากๆเนี่ยเป็นผู้นำมากๆ อาจจะมองเห็นและแก้ไขปัญหาจนประสบความสำเร็จได้เร็วเกินไป มันอาจทำให้ชีวิตนั้นเคว้งคว้างว่างเปล่า เพราะไม่ค่อยได้ใช้ฟังก์ชัน NI อาจจะหนีไปใช้เรื่องของ S มาก SE SI มากทำให้ปิดหูปิดตาไม่เอาฟังก์ชันการแปลความหมายที่เป็นนามธรรมเชิงลึกเอามาปรับใช้กับตัวเอง ก็มองเห็นแค่ว่าเป้าหมายเป็นวัตถุเป้าหมายเป็นสิ่งที่จับต้องได้ มันก็เลยทำให้ NI ที่อยู่ในตัวลึกๆเนี่ยมันเรียกร้องและร้องว่าฉันกำลังห่อเหี่ยวจิตใจ เหมือนประสบความสำเร็จเร็วเกินไปนั่นเอง บางครั้งนี่อาจจะหวังมองที่ผลลัพธ์ของตัวเองเป็นหลัก ยึดเป้าหมายของตัวเองเนี่ยถูกต้องเสมอ ดังนั้นเขาเลยมีความเป็นผู้รับมาก แต่ไม่ได้แบ่งปันอย่าง healthy คือไม่ได้ช่วยเหลือผู้อื่นในแบบที่ช้าหน่อย ฟังผู้อื่นมากหน่อยเคารพผู้อื่นมากหน่อยทำให้มีความยึดตัวเองเป็นศูนย์กลาง อาจจะเห็นแก่ตัว อาจจะขาดความยืดหยุ่นระหว่างผู้ให้หรือผู้รับ เช่น ตั้งใจให้มากเลย แล้วก็กดดันเขาไว้ในตัว ก็พยายามเป็นผู้ให้ แต่ผู้ให้แบบนี้ก็คือผู้ให้ที่ต้องการการยอมรับ เป็นผู้ให้เหมือนผู้ขอ เป็นผู้ให้เหมือนผู้ต้องการการรับอีกทีหนึ่งทำให้เป็นผู้ให้ที่ไม่ได้ให้อย่างแท้จริงไม่ได้ให้ตามที่บริบทนั้นควรจะเป็นแต่ให้ตามที่เราอยากจะให้ซึ่งสิ่งนี้ไม่เหมือนกันหรือกระทั่งหมกมุ่นยึดติดกับอุดมการณ์มากเกินไปทำให้ความคิดมันคับแคบลงมองไม่เห็นภาพรวมที่ตัวเองถนัด ต่อมานะครับฟังก์ชันที่ไม่ถนัดก็คือ tertiary SE loop หรือเราเรียกว่าติด loop SE นั่นเองด้วยความที่ตัวที่2เนี่ยครับเขามีความเป็น N คือ NI นะครับตัวที่3ก็เลยเป็นฝั่งตรงข้ามก็คือ SE NI นี่มีความลึกมีความเชื่อมโยงมีความช้าอยู่ในตัวมีความกลั่นกรองอยู่ในตัวแต่ SE เนี่ยอาจจะเป็น defense mechanism อีกอย่างหนึ่งที่เราหลีกหนี ไม่ใช้ฟังก์ชันตัวที่2คือ NI แต่หลบเลยแอบมาใช้ฟังก์ชันตัวที่3คือ SE เพราะบางครั้งเนี่ยในหลายๆเคสที่มาคุยคือใช้ TE ไม่เหมาะสมทำให้เป้าหมายนั้นก็ไม่ได้ผู้คนก็รังเกียจสุดท้ายแทนที่จะมาตกผลึกและยอมรับกับตัวเองว่าตัวเองเป็นส่วนหนึ่งของปัญหาแต่กลับกลายเป็นหลีกเลี่ยงปล่อยจอยหรือตัดสินใจอย่างหุนหันพลันแล่นด้วยใช้ฟังก์ชัน SE ซึ่งอาจจะออกมาในรูปแบบแบบนี้เช่นรีบร้อนตัดสินใจเกินไปไม่คิดหน้าคิดหลังให้ดีจนทำให้เกิดความผิดพลาดหรือแม้กระทั่งเกิดการด่วนสรุปตัดสินผู้อื่น SE เนี่ยก็จะยิ่งไปเสริม TE ที่ทำให้พยายามบริหารจัดการพยายามควบคุมคนอื่นอีกหรือมีความขัดแย้งภายในกระทำอะไรหุนหันพลันแล่นพยายามปล่อยจอยพยายามทิ้งคิดเยอะๆก็ไม่เจอคำตอบก็เลยไม่คิดแล้วหรือไม่ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญไม่ปรึกษาคนที่มีประสบการณ์มากกว่าเพราะว่าตัวเองมองว่าไม่มีใครในโลกที่ช่วยเขาได้เขาอาจจะเผลอคิดว่าเขานี่เป็นหนึ่งในตองอูมากเกินไปเพราะความคิดแบบนี้ก็ยังสะท้อนความยึดติดและความติดดื้อในความคิดของตัวเองเสมอสิ่งนี้ก็ต้องระวังนะครับอาจจะเป็นน้ำเต็มแก้วที่ปิดหูปิดตาไม่ยอมกลับเข้าไปคอนเน็กข้างในว่าจริงๆแล้วเนี่ยสาเหตุที่แท้จริงเนี่ยเรานั้นเป็นส่วนหนึ่งของปัญหาเสมอ บางครั้งอาจจะสะท้อนมาจาก psychodynamic ที่เป็นความกลัวและความไม่มั่นคงภายในจิตใจส่วนลึกจึงพยายามจัดการควบคุมกับสิ่งเร้าภายนอกไม่ว่าจะเป็นผู้คนสิ่งของระบบโครงสร้างเมื่อความกลัวมากก็จะยิ่งออกไปทางควบคุมบริหารจัดการสิ่งเร้าที่เป็นโลกภายนอกมากแต่ลืมกลับเข้ามาบริหารจิตใจของตัวเองที่เป็น NI สิ่งนี้ก็ถือว่าเป็น defense mechanism อย่างหนึ่งนะครับหรือบังคับตัวเองมากเกินไปเพื่อจะพิสูจน์ให้คนอื่นเห็นให้คนอื่นจับต้องได้ว่าสิ่งที่ฉันทำเนี่ยมันมีผลลัพธ์ที่มองเห็นได้ความ N ของเขาเนี่ยเป็นทั้งความลึกความกว้างแต่บางครั้งมันอาจจะมองไม่เห็นเพราะมันเป็นนามธรรมมากมันเป็นวิสัยทัศน์ที่พูดไปผู้คนก็อาจจะไม่เชื่อดังนั้นเขาเลยเร่งอาจจะหาทางลัดในการที่จะพยายามทำอะไรก็ได้ให้เกิดความสำเร็จให้เกิดการยอมรับในสิ่งที่จับต้องได้ไม่ว่าจะเป็น บ้านรถชื่อเสียงเงินทองอะไรต่างๆ ซึ่งสิ่งนั้นไม่ใช่ไม่ดีนะครับ แต่บางครั้งที่เราไม่ได้ใช้ N มองที่ความหมายของชีวิตจริงๆเนี่ยก็อาจจะไปยึดติดกับสิ่งภายนอก และก็เร่งจะประสบความสำเร็จเพื่อที่ให้คนอื่นมายอมรับเรา แทนที่เราจะยอมรับในตัวเองก่อนว่าอะไรคือจุดแข็งที่แท้จริง และหาจุดสมดุลที่แท้จริงของตัวเอง บางครั้งอาจจะมีความพยายามทำเป็นผู้รู้ เพื่อกลบเกลื่อนความรู้สึกต้องการการยอมรับที่อยู่ภายใน บางครั้งอาจจะรู้สึกรุนแรงกับความล้มเหลว กลัวความล้มเหลว ไม่กล้าเผชิญหน้ากับความผิดพลาด หรืออาจจะแสดงออกเรื่องของวัตถุนิยมที่สูงมาก เพื่อแสดงสถานะทางสังคมแบบผิวเผิน เป็นการต้องการการยอมรับที่มากเกินไป ดังนั้นจริงๆ SE Loop เนี่ยถ้าเราใช้เป็นมันก็จะเป็นจุดในการ balance การพัฒนาเราอย่างหนึ่ง เพราะ NI คือฟังก์ชันที่เชิงลึก แต่ SE เนี่ยคือทำให้สิ่งที่คิดอยู่ในหัว Action Plan อยู่ในหัวเนี่ยสามารถจับต้องได้จริง อะไรที่ลึกเกินไปก็ไม่ดี แต่อะไรที่ตื้นเกินไปก็ไม่ดีเช่นเดียวกัน ดังนั้นถ้าเกิด ENTJ คนนั้นพร้อมแล้วเนี่ยเขาก็สามารถเรียนรู้ที่จะพัฒนา SE Loop แบบนี้ได้ เช่นเดียวกัน ดังนั้นฟังก์ชันตัวที่ไม่ถนัดอาจจะเป็นทั้งพิษก็คือทำให้เขาเสียสมดุล หรือจริงๆอาจจะเป็นคุณกับเขา มันคือจุดพัฒนาที่เขาแสวงหาอยู่ในตัวนั่นเอง ENTJ หลายๆ คนที่เราได้คุยกัน เราก็จะถามถึงแรงจูงใจและให้เขาพัฒนาความสมดุลในตัวในหลาย ๆ ด้าน เพราะจุดแข็งของเขาคือการพุ่งทะยาน แต่จุดท้าทายใหม่ ๆ ของเขาคือการพุ่งทะยานแต่ว่ายังสมดุลอยู่ เรื่องของจิตใจมีอะไรให้เรียนรู้เยอะเลย ต่อมานะครับ Inferior FI Grip Inferior คือตัวที่ถือว่าถนัดน้อยที่สุดในบรรดา 4 ตัวนี้ ด้วยความถนัดเบอร์หนึ่งของเขาคือ TE คือการบริหารจัดการสิ่งต่างๆ ที่ไม่ได้เป็นผู้คน เป็นการแก้ปัญหาเป็นระบบ แต่ FI เนี่ยคือ part ของ feeling ที่เกี่ยวข้องกับความรู้สึกของตัวเอง ค่านิยมของตัวเองเป็นหลัก บางครั้งอาจจะออกมาในรูปของการที่ TE มากเกินไป จนลืมมองว่าอะไรคือความสุขของตัวเอง ความชอบของตัวเอง คุณค่าและความหมายภายในตัวเราบ้าง เหมือนมีเป้าหมายเพื่อจะพุ่งชนทำเพื่อจะให้ประสบความสำเร็จ แต่ลืมถามตัวเองว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันมีความสุขบ้างไหม มันโอเคบ้างไหม เหมือนสุนัขป่าวิ่งไล่งับเงาตัวเอง ไม่เคยได้ประสบความสำเร็จที่แท้จริงที่มันทำให้รู้สึกฮีลใจตัวเองได้บ้าง หรือกระทั่งการที่ TE มากเกินไปจนไปทำร้ายจิตใจคนอื่น แล้วเมื่อเห็นคนอื่น พังเสียใจ และสะท้อนกลับมาว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ toxic มันก็อาจจะเป็นการที่ทิ่มแทงใจเราอยู่ลึกๆ แม้ว่าบางครั้งเราอาจจะมี guarding มี defense ว่าเราไม่สนใจเราไม่แคร์เรื่องของความรู้สึกหรอก แต่ลึกๆแล้วเราก็เป็นคนอยู่ FI มันอยู่ในตัวของพวกเราทุกคนอยู่แล้ว เพราะทุกคนมีทุก type ทุกฟังก์ชันในตัว ENTJ ก็เช่นเดียวกัน FI ที่มันนอนเนื่องอยู่ในตัวเนี่ยก็อาจจะยิ่งทำให้ตัวเองรู้สึกเยอะ เพราะว่าเมื่อผู้คนล้มเหลว ก็อาจจะทำให้หน้าที่การงานตรงนั้นความรับผิดชอบตรงนั้นล้มเหลวไปด้วย บางครั้งความรู้สึกของผู้คนก็เป็นหนึ่งในมาตรวัดความสำเร็จของ ENTJ เหมือนกัน มันอาจจะเป็นเรื่องง่ายอยู่แล้วที่จะทำทีมให้ประสบความสำเร็จด้านยอดด้านเป้าหมาย แต่ถ้าเกิดผู้คนเนี่ยจิตใจห่อเหี่ยวล้มตายหรือกระทั่งลาออกกันหมดทีมอย่างเงี้ย ENTJ ก็อดไม่ได้ที่จะกลับมาโทษตัวเองมองตัวเองว่าลึกๆแล้วเนี่ยความพังในใจของฉันเนี่ยทำให้ฉันนะไปทำให้คนอื่นพังด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้น ENTJ ที่ติด FI Grip เนี่ยอาจจะทำให้ดู miss type เปลี่ยนเป็น type อื่นได้ เพราะอาจจะมีความรู้สึกเช่น เริ่มท้อแท้เบื่อเหนื่อยละอาย ไร้แรงจูงใจ ไร้พลังงาน หมดคุณค่าในตัวเองทำให้รู้สึกว่าเอ๊ะฉันนี่ TE จริงไหม TE จริงๆจะต้องทนสิจะต้องทำได้สิจะต้องมีความเป็นอย่างนั้นอย่างนี้สิแต่บางครั้งใจเราที่มันหมดพลังมันก็จะทำให้เรากลับมาติดกริฟ FI แบบนี้ได้ รวมไปถึงความโศกเศร้า น้อยเนื้อต่ำใจ สับสน หรือกระทั่งการตำหนิตัวเอง ก็ถือว่าเป็น FI Grip เหมือนกัน เมื่อรู้สึกมากๆอาจจะมีพฤติกรรมเช่นการแยกตัวบ่นโทษคนอื่น และก็โทษตัวเองด้วย เพราะการโทษคนอื่นและโทษตัวเองเป็นกลไกที่ส่งเสริมกัน เพราะว่าบางครั้งเราลึกๆแล้วเราโทษตัวเอง แต่มันเจ็บปวดเกินกว่าที่เราจะพูดคำนั้น เราก็เลยโทษคนอื่นดีกว่า บอกว่าเป็นความผิดของคนอื่นที่ทำให้ฉันเป็นแบบนี้ อย่างน้อยๆมันก็รู้สึกเจ็บน้อยกว่าการที่เราโทษตัวเองตรงๆ แต่ในมุมตรงข้ามนะครับ ถ้าเกิดเขาเข้าใจกลไกของจิตใจแบบนี้ การที่มองกลับมาที่ตัวเอง เราสามารถใช้ฟังก์ชัน NI มองมันอย่างเป็นเหตุเป็นผล มองมันอย่างเชิงลึก ค้นหาแก่นของปัญหานั้นได้ ว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของปัญหาก็จริง แต่ไม่จำเป็นต้องก่นด่าตัวเอง แต่แค่รู้แล้วว่าเราควรจะปรับปรุงตัวเองตรงไหน ก็แก้ไปที่จุดนั้น ใช้จุดเด่นของเราที่คิดแบบเป็นเหตุเป็นผล เป็นขั้นตอนบวกกับ intuition ในตัวเราเนี่ยแหละ เพื่อที่จะแคร็กปัญหาอย่างแท้จริงว่าเรานั้นเป็นปัญหา แต่ไม่จำเป็นจะต้องโทษตัวเองอย่างหนักหน่วง จนกระทั่งตัวเองบอบช้ำ บางครั้งอาจจะหลุดไปในเรื่องของการที่เจ็บแค้น โกรธเคืองพยาบาทกับคนอื่นหรือบริบทรอบข้าง อาจจะมีอาการโอดครวญพร่ำเพ้อพรรณนา หรืออ่อนไหวกับความไม่ยุติธรรมของโลกนี้ จนมองโลกแคบลงรังเกียจโลก เห็นใครทำไม่ถูกใจ เห็นใครทำไม่ถูกกฎก็วิบขึ้นมา เหมือนเป็นแผลที่สะกิดใจสะท้อนใจอยู่แล้ว และเมื่อมีความทุกข์มากๆ ก็พยายามอยากจะไปขยุมหัวคนอื่น อยากไปจัดการกับคนอื่น แบบนี้อาจจะสะท้อน FI ที่ Unhealthy อยู่ในตัว หรือบางครั้งอาจจะออกมาในรูปของการที่เก็บงำความรู้สึกตัวเองมากเกินไป shut down ตัวเองมากเกินไป ทิ้งอารมณ์ความรู้สึกเป็นคนที่ด้านชาความรู้สึกไป หรืออ่อนไหวมาก เจ็บปวดมากจนกลายมีปัญหาสุขภาพจิตอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นซึมเศร้า ไม่ว่าจะเป็นปัญหาด้านจิตเวชจิตเภทต่างๆ เป็นต้น หรือหลุดไปทางเป็นคนหลงตัวเอง narcissistic personality disorder ที่พยายามโทษคนอื่นหมดเลย เพราะสุดท้ายลึกๆแล้วเนี่ย FI ที่เป็นพิษมากๆ คือมีความสมเพชเวทนาตัวเอง แทนการที่จะแก้ไขปัญหาจากสาเหตุที่แท้จริง จริงๆ FI ก็เหมือนกันนะครับ มีความ healthy และ unhealthy อยู่ในตัว เราสามารถเรียนรู้ด้าน unhealthy เนี่ยเพื่อจะพัฒนาสิ่งที่มัน healthy ได้ การที่เรารู้จักจิตใจตัวเอง เอาใจเขามาใส่ใจเรา เอาใจเราไปใส่ใจเขาบ้าง มันก็จะทำให้เราเข้าใจความรู้สึกของผู้คนว่าถ้าสิ่งนั้นน่ะเราโดนบ้างเราจะรู้สึกอย่างไร รวมไปถึงความเคารพคุณค่าความหมายค่านิยมมุมมองของตัวเองว่าเราก็มีฝั่ง feeling ที่มันซ่อนอยู่ ถนัดไม่ถนัดเป็นอีกเรื่องหนึ่งไม่เป็นไร แต่คนเราก็ต้องมีความสุขความชอบไม่ชอบในมุมของแต่ละคน เราก็มีเขาก็มี มันก็ทำให้เกิดการ balance ถ่วงดุล และสุดท้ายด้าน F ที่เกิดขึ้นก็จะสามารถพัฒนาได้ การ balance ด้าน T ด้าน F จึงเป็นลักษณะแบบนี้ ดังนั้นการพัฒนาตัวเองในเรื่องของด้านจิตใจ เรื่อง type เรื่อง cognitive function เนี่ยมีแง่มุมที่แตกต่างหลากหลายมาก ในแต่ละคนในแต่ละฟังก์ชัน ในแต่ละมิติไม่เหมือนกันเลย และพี่พงศ์ก็จะพยายามทำคลิปที่เกี่ยวกับเรื่องของการ develop ตัวเอง ทุกฟังก์ชัน ทุก type รวมไปถึงในด้านของ unconscious หรือ shadow function ด้วย ก็จะเป็นคลิปที่เป็นมหากาพย์แบบนี้ในการเจาะไปในแต่ละมุมมองต่อเนื่องต่อเนื่องไปอีกเลยนะครับจบไปแล้วนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์นะครับ อย่าลืมนะครับ วันไหนก็ไม่ดี เพราะวันนี้ดีสุดในการรู้จักและพัฒนาฟังก์ชันของตัวเอง วันนี้ลาไปก่อนแล้วนะครับ ilovetoday วันนี้ดีที่สุดครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย